สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้ผมนำพาทุกท่านมาที่อู่ต่อเรือ ช่างออสหนองดินแดงครับ สาขา 2 บ้านทงขุนน้อย ตำบลแจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี พา FC มาอัปเดตเรือขุนทัพแห่งบ้านทัพไทยครับ ว่าเป็นจั่งใด FC เพิ่นอยากเบิ่งครับว่าเรือเป็นจั่งใดไปฮอดไสแล้วนะครับ นี่ครับ มาเบิ่งเรือลำนี้ครับ เรือขุนทัพ ตอนนี้ช่างออสเพิ่นกำลังรื้อกาบออกครับ นี่ทุกท่านครับ เบิ่งครับ นี่สภาพเรือครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังรื้อกาบตรงนี้ออกครับ นี่ นี่ครับ รื้อกาบเรือออก กะคงจะช่วงนี้ช่างเพิ่นยังมีภารกิจอยู่ครับ เพิ่นกำลัง บางคนเพิ่นก็เฮ็ดนาครับ กำลังหว่านข้าว นี่รื้อกาบออกแล้วนะครับ นี่ คงบ่ดนครับ สิได้เห็นเรือลำนี้โลดแล่นในสนามแน่นอนครับ อัปเดตให้ FC เพิ่นเบิ่งครับ FC เพิ่นว่าอยากให้มาอัปเดตเรือขุนทัพให้เบิ่งแน่นะ เป็นจั่งใดว่าซั่น นี่มาเบิ่งให้พี่น้องทุกท่านได้เบิ่งครับ เรือเก่งของขุนทัพ เรือเก่งของบ้านทัพไทยครับ ตำบลแจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เจ้าของฉายา สิงห์ร้ายทางโค้งครับ นี่ครับ จากหัวฮอดท้ายครับ ตอนนี้รื้อกาบออกแล้ว อีกบ่ดนบ่นานครับ คงจะได้เห็นเรือลำนี้เสร็จสรรพเรียบร้อย โลดแล่นในสนาม นี่ครับ สวยงาม